มีน้อยเหลือเกิน
อีกหนึ่งดารานักร้องครับรูปหล่อนะครับโอ้โหบาดใจสาวๆเลยนะครับ คุณก้องสหรัถโอ้โหชื่อเพราะมากเลยนะครับชื่อเขาเพราะหล่อก็หล่อนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับโชว์ความสามารถการแสดงชุดเสกดอกไม้แบบนี้ด้วยครับไปชมกันเลยครับ
Antos DJ.
อย่างที่ผมบอกไปครับว่าการเสกดอกไม้กลางอากาศแบบนี้นะครับ เป็นคนที่ดาราใฝ่ฝัน อยากจะแสดงกันนะครับพ.ศ. 2538 นะครับเดือนมีนาวันที่ 27 นะครับ คุณก้องสหรัถนะครับว้าวนะฮะ เสกดอกไม้นะครับเสกดอกไม้นะครับว้าวนี่เลย นะครับเสกดอกไม้นะครับ ก็ คุณก้องสหรัถก็ เป็นพิธีกรนะครับได้เป็นพิธีกรในรายการเป็นรายการทอล์กโชว์ คุณก้องจะต้องโชว์ความสามารถนะครับอันนี้คือโชว์กันหน้างานเลยนะครับคิวไม่มีนะครับอันนี้ก็ เขาก็อยากให้พิธีกร เสกดอกไม้นำเข้าเล่นกลอย่างเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าเอานี้แล้วกันง่ายๆนะครับก็เลย โชว์ชุดนี้ไปนะครับ นี่นักร้องดังคุณก้องสหรัถเสกดอกไม้ก็เป็นรายการ ทอล์กโชว์นะครับเชิญดารามานะครับดารามาวันนั้นคือคุณแอนทองประสมนะครับผมจำได้นะฮะแล้วก็ คุณแอนก็จะมีแสดงมายากลด้วยนะครับช่วงของคุณแอนก็มีแสดงมายากลด้วย ส่วนคุณ ก้องสหรัถจะเป็นพิธีกร
เวลามีน้อยเหลือเกิน
นี่ก็เป็นเสี้ยวหนึ่งที่ผมได้พบนะครับ กับนักร้องดังคุณก้องสหรัถนะครับหล่อมากโอ้โหแบบหล่อบาดใจสาวๆเลยความหล่อของคุณก้องครับดอกไม้สวยๆแบบนี้จัดเลี้ยงก็อย่าลืมนางฟ้ามายากลนะครับเพราะมันตอบทุกโจทย์งานเลี้ยงท่านสนุกสนานแน่นอนนะครับฟิลิปปั้นเองครับปั้นประดับวงการมายากลวันนี้กราบลาก่อนครับกราบสวัสดีครับ
Antos DJ.
Someone I know is staring at me. And when I look into her eyes, I see a girl that I used to be.